ลงทุนในหุ้นมานานแต่ยังไม่สำเร็จสักทีต้องฟังคลิปนี้ด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นนะครับที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในตลาดมานานแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จสักทีพอร์ตยังไม่โตสักทีนะครับยังได้โดนโดนวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็อยากจะให้ฟังมากๆเลยนะครับจะได้ตาสว่างแล้วก็จะได้เดินถูกที่ถูกทางกันสักทีนะครับผมต้องบอกนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือที่ที่สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้แน่นอนนะครับผมซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างกันมามากมายแล้วนะครับคนที่ร่ำรวยจากตลาดหุ้นเนี่ยแต่ว่าบางคนที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ยเพราะว่าเขาเดินผิดทางนะครับผมดังนั้นผมอยากจะบอกว่าคุณอยู่ถูกที่แล้วนะครับผมแต่ว่าคุณยังเดินผิดทางอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คุณเนี่ยเดินให้มันถูกทางหน่อยนะครับ นั่นก็คือฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอาจจะดูตรงไปตรงมา หรืออาจจะไปกระแทกใจนิดนึงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า แต่ผมอยากจะบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยผมอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยคิดได้นะครับผมแล้วก็เริ่มที่จะมีกำไรในหุ้นแบบจริงจังสักทีนะครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนแนวไปเปลี่ยนแนวมา ตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ๆ เลยที่ผมเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นกันมากๆเลย คือเวลาที่ช่วงไหนเนี่ยเขาฮิตอะไรกันเนี่ยก็มักจะแห่ไปตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้เขาฮิต Elliott Wave ก็ไป Elliott Wave กัน ช่วงนี้เขาฮิตเรื่องของการเทรดหุ้นซิ่งหุ้นเล็กกันก็ไปตรงนั้นกัน ช่วงนี้เห็นกูรูเขามาพูดเรื่องหุ้นปันผลกันเรื่อง VI กันก็ไปตรงนั้นกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ไม่ได้ใจจดใจจ่ออยู่กับแนวทางอะไรที่มันชัดเจนเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งที่สุด expert ที่สุดเป็น number one ที่สุดในเรื่องนั้นๆ อย่างตัวผมเองนะครับผมเนี่ยโฟกัสนะครับในเรื่องของหุ้นเติบโตนะครับแล้วก็ run trend ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือ key หลักที่ผมทำมาตลอดเลยนะครับผมนั่นก็คือหาหุ้นที่มีการเติบโต แล้วก็พยายามที่จะถือเขาไปให้นานที่สุดนะครับผมหรือว่าพยายามที่จะหาหุ้นที่มีงบการเงินที่ดีในแต่ละไตรมาสนะครับถ้าเกิดว่าตัวไหนที่งบไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรมาก แต่ว่าถ้าตัวไหนที่งบการเงินเขาดีเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญมากๆ คุณคิดดูว่าผมอยู่กับ cycle ของการประกาศงบการเงินมาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วครับผมที่ผมโฟกัสกับตรงนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมีอยู่ 4 ไตรมาสผมอยู่มาเกือบ 10 ปีเนี่ยมันก็เกือบ 40 ไตรมาสแล้วถูกไหมครับผมดังนั้นเนี่ยผมย่อมมีความชำนาญมากกว่าคนที่เข้ามาดูเรื่องนั้นประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ออกไปเปลี่ยนเรื่องนะครับผมซึ่งผมจะบอกนะครับว่าทุกแนวทางเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าเราจะอยาก day trade อยากจะเทรดหุ้นซิ่ง ก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จในแนวทางนั้นอยู่นะครับผมหรือว่าเราอยากจะเลือกหุ้นปันผลก็ประสบความสำเร็จได้ แต่เราก็ต้องเข้าใจจริตก่อน เช่นสมมุติว่าเราอยากที่จะพอร์ตโตแบบปีละ 50% ปีละ 100% หุ้นปันผลมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะปั้นพอร์ตให้มันโตได้ไวเนี่ยเราก็อาจจะเป็นจะต้องเลือกแนวทางที่มันเป็นแนวทางของหุ้นที่มีการเติบโต แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชอบที่จะมาซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายเนี่ยการไป day trade มันก็ไม่ได้เหมาะ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหลังจากดูคลิปนี้จบเนี่ยกลับมาถามตัวเองก่อนเลย แล้วก็มาจดมาเขียนก่อนเลยว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ในตลาดหุ้น ฉันต้องการมาซื้อซื้อขายขายหรือเปล่า หรือว่าฉันต้องการมาลงทุนในหุ้นเพื่อหวังเอาแค่ปันผลหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณก็ต้องหาแนวทางที่มันถูกจริตกับทุน ซึ่งในช่องของผมเนี่ยก็จะนำเสนอในเรื่องของการลงทุนในหุ้นเติบโต การ run trend การใช้ในเรื่องของการดูงบการเงิน พื้นฐานการเติบโตของกิจการ ประกอบกับการใช้เทคนิคหาหุ้นที่ขึ้นได้เลย หุ้นได้แรงขึ้นได้จริง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชอบสไตล์นี้เนี่ยก็ติดตามกันไป แล้วผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเลิกเปลี่ยนแนว แล้วก็โฟกัสโฟกัสโฟกัสอยู่กับแนวทางเดิมนะครับที่ทุกๆท่านเลือกแล้วเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบ day trade ชอบ VI เนี่ยก็ไปเลือกในแนวทางที่เราชอบ แล้วก็มุ่งทางนั้นให้เต็มที่ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวไป TFEX เดี๋ยวไป DWT อะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้เราเนี่ยจดนะครับแล้วก็คุยกับตัวเองดีๆ แล้วก็สรุปมันออกมา แล้วก็เลือกมันหลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ข้อ2นะครับหลังจากที่เราเลือกแนวทางได้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวทางอะไรก็ตาม ผมอยากจะบอกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือพวกเขาเนี่ยซื้อตอนโลภขายตอนกลัว แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาที่ทุกอย่างดูดีนะครับ เวลาที่ตลาดขึ้นตลาดเขียว ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นก็ดี คริปโตก็ดี TFEX ก็ดี เวลาที่อะไรมันไปเป็นไปในทิศทางที่ดีเนี่ยเขาก็จะซื้อนะครับ เขาก็จะอยากที่จะเข้าไปแห่เล่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะอยากจะได้มีกำไรเหมือนคนอื่นเขา อยากจะได้มีรถสปอร์ตมาโชว์เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นช่วงที่เป็นจุดสูงสุดของรอบ cycle นั้นๆนะครับผมหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการจบรอบนั่นเอง ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมการันตีได้เลยว่าทำแล้วขาดทุนแน่นอน คือซื้อเมื่อทุกอย่างดูดี แล้วก็ขายเมื่อทุกอย่างดูแย่ ทุกอย่างดูน่ากลัวไปหมดเลย ตลาดหุ้นแดง นักวิเคราะห์ออกมาบอกว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กลัวขายล้างพอร์ต สุดท้ายนะครับขายที่จุดต่ำสุด แล้วพอราคากลับขึ้นมา break high ได้ใหม่ หรือว่ากลับขึ้นมาเป็นจุดสูงสุดใหม่เนี่ยก็กลับเข้ามาโลภอีกครั้ง วนเวียนอยู่เป็น cycle แบบนี้ไม่รู้กี่ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้เราเนี่ยมีหลักการที่ยึดมั่นที่มั่นคงไว้ก่อนเลย เช่นสมมุติว่าเราเลือกลงทุนในหุ้นเติบโตอย่างผมเนี่ยการที่เราเข้ามานะครับแล้วเราหาว่าตัวไหนมันเติบโต ตัวไหนกราฟเนี่ยเขาแค่ย่ออยู่ในขาขึ้น ตัวไหนที่เขาเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาด เราจำเป็นที่จะต้องเลือกได้จำเป็นที่จะต้องเลือกเป็นนะครับผมแล้วก็อย่าหวั่นไหวอย่าไหลไปตามความรู้สึกของตลาด ความรู้สึกของโซเชียลมีเดียถ้าเกิดว่าเราเลิกนิสัยนี้ได้เนี่ยรับรองเลยว่าไม่ว่าเราจะลงทุนหรือจะเทรดแนวไหนเนี่ยผลลัพธ์มันดีขึ้นแน่นอนครับ ข้อ 3 นะครับ อย่า overtrade หรือว่าอย่ามั่นใจอะไรเกินไปนะครับผมหลายๆคนนะครับเห็นไอดอลที่มีการ all in หุ้น แล้วก็สามารถที่จะพลิกชีวิตขึ้นมาได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่านักลงทุนหลาย ๆ คนในตลาดเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสมาพูดนะครับว่าเขาเนี่ยต้องหมดเนื้อหมดตัวไปเท่าไหร่กับการ all in นะครับรวมไปถึงการใช้ leverage ในสินค้าต่าง ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็น TFEX ก็ดี หรือว่าเป็นพวกคริปโตก็ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีความรู้เรามีแต่ความโลภเราย่อมที่จะตกเป็นเหยื่อของตลาด แล้วก็ย่อมที่จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องสูญเสียให้กับตลาดนี้ไปนะครับผมดังนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยโตแน่นอน คุณลองคิดดูนะครับว่ามันจะน่าเสียดายแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเราเลือก all in หุ้นตัวหนึ่งไป แต่ปรากฏว่าหุ้นอีกตัวเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นร้อยเป็น100%เลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการที่เรากระจายหุ้นแบบพอเหมาะสมเนี่ยสักประมาณ 5 ตัว 7 ตัวไม่เกิน 10 ตัวอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเราก็ย่อมมีโอกาสที่พอร์ตเราเนี่ยจะมีความสมดุลนะครับหรือว่ามีความ stable มากกว่า การที่พอร์ตเนี่ยจะต้องลงไปเยอะๆ 20-30%เนี่ยก็เป็นไปได้ยากครับ ทั้งนี้เราก็ต้องใช้คู่กับเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ หรือว่าเรื่องของการบริหารจุดตัดขาดทุน เรื่องของการ stop loss การบริหาร risk management ต่างๆนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับว่าเราเนี่ยห้าม overtrade แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับความเสี่ยงเยอะๆนะครับ อย่าไป all in หุ้น แค่แบ่งพอร์ตนะครับประมาณ 5 ตัวเนี่ยพอร์ตก็สามารถที่จะเติบโตได้แล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นด้วยกับผม หรือใครเห็นว่าข้อไหนที่โดนใจเหลือเกินเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ